โอไฮโอโกไซมัสุ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ เช้านี้ก็ เอ่ออุณหภูมิน่าจะอยู่ที่เลขตัวเดียว อาจจะอยู่ประมาณ เก้า องศา ก็ถามว่าโอเคไหม ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้หนาวตามที่คาดการไว้นะคะ ถือว่าอากาศกำลังดีเย็นสบาย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ฟูจิซังค่ะ ตอนนี้นะคะคือเราได้นำรถเข้ามาอยู่ตรงเอ่อโซนของฟูจิซังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูยอดของฟูจิซัง อยู่ประมาณชั้นห้านะคะ ที่เรามาถ่ายรูป นะคะ ซึ่งบริเวณนี้เราก็จะมองเห็นเทือกเขาฟูจิซังได้ชัดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอากาศในช่วงฤดูนี้มันอาจจะยังไม่ได้เห็นความปกคลุมที่เห็นโดยสายตาได้เห็นชัดนะคะ นี่ค่ะฟูจิซัง ต้องบอกว่าฟูจิซังนะคะ หรือว่าฟูจิเนี่ยเป็นภูเขาที่มีความสูงที่สุดในญี่ปุ่น แล้วก็เขาบอกว่าสวยที่สุดในโลกเลยนะคะ ก็ ภูเขาไฟฟูจิซังเนี่ย เดิมทีนะคะ เป็นการรวมตัวกันของภูเขาทั้งหมด ห้า ลูกนะคะ แล้วก็รวมตัวกันนะคะ เกิดการปะทุแล้วรวมกันเป็นที่ภูเขาฟูจิซัง สมัยก่อน ดั้งเดิมเลยนะคะ เขาบอกว่าการแบ่งเขตแดนของแต่ละประเทศเนี่ยนะคะ เขาจะแบ่งเขตแดนกันโดย เอ่อ สิ่งก่อสร้าง อย่างเมืองจีนแบ่งเขตแดนก็คือกำแพงเมืองจีน หรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆ เป็นการแบ่งว่านี่คืออยู่จังหวัดนี้นะคะ เขตแดนนี้นะคะ แต่ว่าของญี่ปุ่นการแบ่งเขตแดนของเขาก็คือ การดูที่ภูเขานะคะ นะคะ ภูเขาโดยเฉพาะฟู- ฟูจิเนี่ยจะเป็นตัวบอกเลยว่าคุณอยู่จังหวัดไหนนะคะ แล้วก็ ฟูจิเนี่ยเขาบอกว่ารูปทรงของเขาเลยนะคะ จะเป็นรูปทรงกรวย ไม่ว่าเราจะมองไปทางทิศใดอยู่บริเวณองศาไหน เราก็จะมองขึ้นมาเห็นโซนของฟูจิซังได้ชัดนะคะ แล้วรูปทรงเขาจะเป็นทรงแบบกรวยคว่ำ นี่ค่ะ ทรงกรวยคว่ำแบบนี้ อากาศเริ่มเย็น เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะ เราไปเจอ STUPA ก็คือจริงๆแล้วนี่ก็จะเป็นอีกรูปลักษณ์หนึ่งนะคะ จะเป็น STUPA ในรูปทรงแบบ โกเรนโต ก็คือเป็นแบบธาตุทั้งห้า มันจะย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมนี้ดีกว่า นะคะ ที่นี่ต้นสนเยอะมากนะคะ เขาบอกว่าต้นสนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเพศผู้หญิงนะคะ เพราะเขาเปรียบมองว่าต้นสนเนี่ยมีความอดทน นะคะ มีความอดทนต้านทานสูงมาก ก็เปรียบเสมือนผู้หญิงนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ ความหมายในเชิงของญี่ปุ่น นี่เป็นโกเรนโตในรูปทรงแบบ ธาตุทั้งห้า ซึ่งประกอบไปด้วยดิน ดิน น้ำไฟลมอากาศนะคะ แต่ก็จะเป็นรูปเชฟแบบคล้ายๆเหมือน คล้ายๆเหมือนเป็น เป็นอะไรอะจำไม่ได้ <laughs> นึกไม่ออก ตอนเช้านี่ยังไม่ไหลลื่นนะคะ นะคะ ก็เหมือนเป็นเจดีย์นะคะ แต่จะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ โกเรนโต หรือว่ารูปทรงที่เป็นแบบเชฟประมาณนี้ แต่นี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่ และด้านใน นี่ก็คือบริเวณที่อยู่ตรงฟูจิซัง นะคะ ตรงนี้จะมีศาลเจ้า ศาลเจ้าของเขา นี่เลย พาเยี่ยมชมนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศของสังคมผู้สูงอายุนะคะ เรียกว่า เป็นสังคมผู้สูงอายุเยอะมากนะคะ ทำให้ <laughs> ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือ เขาเรียกว่าที่สูงอายุเพราะว่าสาเหตุจากคือเรื่องอาหารการกินของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะแบบสุขภาพมากๆ ทำให้คน คนญี่ปุ่นเนี่ยอายุยืน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะคะ ก็คนก็จะมีอายุยืนไม่ตาย แก่ช้าด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ยุคสมัยใหม่คนหนุ่มสาวนะคะ คนหนุ่มสาวก็จะเป็น คือญี่ปุ่นเป็นสังคมแห่งความเครียดนะคะ คนที่ทำงานหนุ่มสาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยแต่งงาน นะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะวิกฤต ในเรื่องของ <laughs> ขาดแคลน คนที่เกิดน้อยลงนะคะ ก็จะเป็นภาวะวิกฤตที่เขาก็ต้องการแก้ไขปัญหาเหมือนกันว่า เอ่อ เป็นสังคมผู้สูงวัยนะคะ มีอัตราการเกิดน้อยมาก นี่นี่กาชาปองนะคะ เยอะมากเลยในทุกที่ ที่เป็นของซีวีเนียของทางญี่ปุ่นนะคะ แต่จริงๆไปดูเครื่องรางดีกว่า นี่เลย เครื่องรางของญี่ปุ่นเยอะมาก ใครสนใจก็บอกมาได้นะคะ เพราะว่าในระหว่างทางเนี่ยเราจะมีเครื่องรางเยอะมาก เดี๋ยวเราจะซื้อกลับไปด้วย เผื่อว่าท่านใดที่แบบอยากได้เครื่องรางของญี่ปุ่น เขาบอกว่าเครื่องรางญี่ปุ่นมีอายุนะคะ ก็คืออยู่ได้หนึ่งปี พอหลังจากหนึ่งปีแล้วก็จะต้องทำลายทิ้ง ก็คือเผาทำลายทิ้ง หมดอายุขัยของเขาได้หนึ่งปี สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่บนยอดอีกนิดนึง จะได้เห็นวิวที่สวยนะคะ จะได้ไม่ยาวเกินไป